สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ uza14 วันนี้เราอยู่กับสปอยหนังนะครับในภาพยนตร์เรื่อง Ice Age สอง Meltdown เจาะยุคน้ำแข็งมหัศจรรย์น้ำแข็งละลายอืมยังไงดีล่ะจริงๆแล้วภาพยนตร์ชุด Ice Age นะครับผมก็ได้ดูมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบภาพยนตร์ชุดนี้เป็นอย่างมากแต่ว่าดูแค่สามภาคก็เลิกติดตามไปเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าหลังๆมันมั่วๆไงไม่รู้ก็เลยเลิกดูไปเลยแต่สาเหตุที่นำเอามาสปอยเนี่ยคือช่วงหลังๆผมไปหาภาพยนตร์มาสปอยได้เลยครับก็เจอแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยขึ้นมาก็เลยมีความคิดอยากจะรำลึกถึงเรื่องเก่าๆแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าไหนๆกูก็ดูแล้วเออเอามาสปอยกันต่อเลยซึ่งถ้าใครติดตามมาก็จะรู้ว่าผมจะสปอยภาพยนตร์ชุดนี้สลับกับอ่า Jurassic Park นะครับถ้าใครรอ Jurassic Park ต่อก็น่าจะต่อจากการสปอยเรื่องนี้แหละเอาล่ะเราก็เกริ่นกันมานานพอแล้วเราไปรับฟังสปอยพร้อมๆกันเลยนะครับคำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย และนี่คือเรื่องราวของ Ice Age สอง Meltdown หลังจากที่พวกเราสิงสารสัตว์ได้ออกเดินทางเพื่อลี้ภัยหนีหนาวที่ได้เกิดขึ้นในเหตุการณ์ของภาคที่แล้วในตอนนี้พวกสัตว์สายพันธุ์ต่างๆก็ได้อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในท่ามกลางผืนน้ำแข็งและหิมะที่กำลังเริ่มละลายอยู่มันลอมมันล่อลิดเจ้าตัวสล็อตจอมขี้เกียจที่ตอนนี้กำลังทำตัวเองให้มีประโยชน์บ้างก็ได้พยายามที่จะสอนพวกสัตว์เด็กๆให้เป็นสัตว์ที่โตมาเป็นสัตว์ที่ดีแต่ว่าก็ไม่มีเด็กคนไหนที่จะเชื่อฟังคำของซิดเลยนะครับแถมยังกลับกันที่พวกเด็กๆพวกนี้ยังจับซิดเล่นเป็นเพื่อนเล่นอีกด้วยจนตัวของซิดถึงกับน้อยใจว่าตัวเองนั้นไม่มีใครเคารพรักเอาซะเลยถึงกับขนาดที่แมนนี่ต้องเข้ามาโอ๋และบอกว่าถึงนายจะเป็นคนไม่ได้เรื่องแต่นายก็ยังเป็นคนสำคัญในฝูงของเราแต่ซิดก็รู้ว่าแมนนี่นั้นพูดเพียงแค่จะเอาใจตัวเองเท่านั้นแหละครับเขาก็เลยงอนก่อนที่พักหนึ่งจะรีบปีนขึ้นไปบนหน้าผาเพื่อจะกระโดดฆ่าตัวตายเดโก้พอเห็นเพื่อนที่มีความกล้ามากขนาดนั้นก็เลยหัวเราะออกมาว่าเอาเลยถ้านายกล้าโดดฉันว่ามันไม่กล้าโดดหรอกมันก็เป็นแค่สล็อตแต่แมนนี่ดูเหมือนจะไม่คิดอย่างนั้นนะครับเขาเนี่ยเป็นห่วงเพื่อนก็เลยพาเดโก้เนี่ยวิ่งขึ้นไปตามไอ้เจ้าซิดก่อนจะรีบช่วยเหลือเจ้าสล็อตออกมาได้ทันแต่ตอนนั้นก็เกิดอุบัติเหตุแมนนี่ก็เผลอลื่นไถลจนไปชนเข้ากับเดียโก้แรงกระแทกนั้นก็ทำให้เดียโก้เนี่ยพุ่งออกไปกลางทะเลน้ำแข็งที่ตอนนี้เริ่มร้าวและเริ่มแตกออกจากกันเสี่ยงเผยให้เห็นแหล่งน้ำขนาดมหึมาวินาทีนั้นเองแมนนี่ก็ถึงกับช็อกแบบนี้แสดงว่าเราอยู่กลางแอ่งน้ำทะเลนะสิเขาก็เลยนำเอาเรื่องนี้รีบไปเตือนเพื่อนๆที่อยู่ด้านล่างที่ในขณะนั้นเองก็มีเต่าตัวหนึ่งได้ออกมาบอกกับทุกคนว่าอีกไม่นานก็จะเกิดน้ำท่วมโลกแล้วเพื่อนๆพวกนายเตรียมรับมือกันไว้หรือยังแต่ผู้เฒ่าเต่าที่กำลังเตือนทุกคนนั้นก็ไม่มีใครจะเชื่อแกนะครับจนกระทั่งแมนนี่เข้ามาบอกมันเป็นความจริงนะพวกเรากำลังอาศัยอยู่ในแอ่งน้ำและอีกไม่นานมันก็จะแตกและพวกเราทั้งหมดก็จะจมน้ำตายจนพวกสัตว์ต่างๆถึงกับช็อกแต่ก็ยังมีพวกที่ไม่ปักหลักเชื่อจนกระทั่งมีอีแร้งเฒ่าตัวหนึ่งบินเข้ามาเกาะที่ขอนไม้และบอกว่ามันเป็นความจริงพวกแกกำลังจะตายและกลายเป็นอาหารให้ฉันแทะเมื่อตะลุงแร้งโหดพูดมาแบบนั้นก็ทำให้พวกสัตว์เนี่ยถึงกับเหวองั้นแสดงว่าเรื่องพวกนี้ก็เป็นจริงนะสิแล้วจะรออะไรรีบหนีแล้ว ซึ่งเจ้าแร้งเฒ่าก็ไม่ได้ใจร้ายซะทีเดียว เขาก็ได้ชี้ไปที่จุดที่พวกสัตว์ต้องหนี และบอกว่าพวกนายยังมีโอกาสที่จะรอด ถ้ารีบวิ่งไปยังท้ายหุบเขาในที่ตรงนั้นเองจะมีเรือที่คอยช่วยเหลือไม่ให้พวกนายนั้นจมน้ำได้ เมื่อได้ยินอย่างนั้นไอ้พวกสัตว์ก็เริ่มการอพยพในทันที แมนนี่ที่อยู่หลังท้ายก็เริ่มรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าไอ้ก้อนน้ำแข็งใหญ่ยักษ์ที่อยู่ด้านหลังของเขา มันมีอะไรแปลกๆ ก่อนที่จะได้ยินเสียงเรียกของเดียโก้ที่บอกให้เขารีบมาได้แล้วเดี๋ยวจะตามคนอื่นไม่ทัน ไม่นานนักไอ้ก้อนน้ำแข็งก้อนนั้นก็หมุนกลับมา เผยให้เห็นสัตว์โบราณสองตัวที่ดูแล้วน่าจะเป็นพวกไดโนเสาร์ที่มีชีวิตมาก่อนพวกเขาเป็นล้านๆปี แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่พวกสัตว์ต่างๆไม่รู้นั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ผืนน้ำแข็งเกิดการรั่วก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากฝีมือเจ้ากระรอกในตำนานที่พยายามดึงผลลูกโอ๊กออกมาจากรูกำแพงน้ำแข็ง จนทำให้น้ำเนี่ยเกิดการรั่วออกมามากมาย เอาน่ะนี่แกไม่รู้เรื่องเลยเหรอว่าแกกำลังทำให้ทุกคนเนี่ยซวยไปด้วย ส่วนทางด้านของแมนนี่ที่กำลังออกเดินทางไปพร้อมกับพวกสัตว์เขาเนี่ยก็ถูกทักทายจากสัตว์ตัวหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับตัวกินมด เรียกว่าเป็นบรรพบุรุษจะดีกว่า มันก็ทักแมนนี่ว่า
อุ้ยตาย นี่มันแมมมอธตัวสุดท้ายบนโลก
จนทำให้แมนนี่เนี่ยถึงกับคิดมากว่าเขาจะเป็นแมมมอธตัวสุดท้ายจริงๆหรือเปล่า เผ่าพันธุ์ของเขานั้นกำลังจะสูญพันธุ์จริงเหรอ แถมคำพูดของซิดที่คอยย้ำเตือนแมนนี่ว่า
นายเป็นแมมมอธตัวสุดท้าย ไม่ใช่เรื่องดีนะ นายต้องทำอะไรสักอย่าง
เลยทำให้แมนนี่ถึงกับเครียด เลยขอตัวอยู่คนเดียวสักพัก เดโกจึงพาซิดเพื่อไปตามง้อแมนนี่ แต่ก็ต้องเจอกับการจู่โจมของสัตว์ปริศนาที่มีทักษะการขุดรูชั้นเลิศ พวกมันก็คือตัวหนูพอสซัมคู่หูสุดนรกที่ใช้ทักษะการเป่าหิน จัดการทั้งเดียโกและเจ้าซิสอยู่หมัด จนเจ้าเดียโกนั้นโมโหฉันจะทำให้พวกแกรู้ว่าเสือนั้นมันเป็นยังไง เลยพยายามที่จะไล่กินไอ้เจ้าพอสซัมทั้งสองตัว จนมันวิ่งเข้าไปแอบด้านหลังของแมมมอธตัวหนึ่ง ที่นั่นเองแมนนี่ก็อยู่ด้วย ซิดพอเห็นอย่างนั้นก็ถึงกับโอ้โห นายเจอแมมมอธแล้วเหรอ แต่แมมมอธตัวนั้นเป็นแมมมอธสาวด้วยนะครับ เธอก็เลยบอกว่าไหนอะแมมมอธฉันอยากเห็นแมมมอธตัวจริง ได้ข่าวว่าแมมมอธสูญพันธุ์ไปแล้ว ไอ้เจ้าแมนนี่ก็ถึงกับงงเลยนะครับ เอ้าก็เธอได้ไงแมมมอธแต่เธอก็ปฏิเสธว่าฉันไม่ใช่แมมมอธฉันเป็นตัวพอสซัมเลยสร้างความงุนงงให้กับทั้งแมนนี่ซิดและก็เดียโก แต่ซิดก็ยังไปชวนแมมมอธสาวตัวนี้ให้ร่วมเดินทางไปกับพวกเขา แต่แมนนี่ไม่อยากไปด้วยนะครับ เพราะว่าแมมมอธสาวตัวนี้มันแปลกๆตัวเท่าบ้านยังมาว่าตัวเองเป็นตัวพอสซัมอีก แต่ทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้น เพื่อบ่งบอกให้พวกเขารู้ว่าถ้าพวกนายช้าเนี่ยอีกไม่นานน้ำก็ทะลักมาท่วมพวกเขาตายทำให้แมมมอธสาวที่แนะนำตัวเองว่าชื่อเอลลี่และพอสซัมสองตัวนี้เป็นน้องของเธอเรียกว่าคู่หูขวางนรกตัวแรกมีชื่อว่าแคลสและตัวที่สองเอ็ดดี้ไอเจ้าพอสซัมทั้งสองตัวเนี่ยก็ไม่ถูกกับเดียโก้แล้วนะครับและก็ไม่อยากออกเดินทางไปกับพวกเขาด้วยแต่ช้างแมมมอธเอลี่ก็อธิบายว่าดีนะถ้าเราออกเดินทางไปกับพวกเขาพวกนี้จะคอยปกป้องเราเลยทำให้แคลสและเอ็ดดี้ไม่มีทางเลือกเมื่อพี่สาวเห็นว่าแบบนั้นก็เลยจำใจจะต้องเดินทางไปกับพวกเขาด้วยโดยในระหว่างทางเองแมนนี่ก็พยายามอธิบายให้กับเอลี่ได้ฟังว่าตัวของเธอเนี่ยคือช้างแมมมอธไม่ใช่ตัวพอสซัมพร้อมกับยกตัวอย่างด้วยรอยเท้า ที่เขาและเธอนั้นเหมือนกันแถมยังมีเงาเหมือนกันด้วยก็ทำให้เอลลี่แอบเข็ดไปคิดได้หน่อยจนเมื่อพวกเขาทั้งหมดเดินทางไปถึงแผ่นน้ำแข็งขนาดยักษ์จู่ๆแคทและเอ็ดดี้ก็ถูกจู่โจมด้วยสัตว์ประหลาดทางน้ำที่พวกเขาทั้งหมดต่างก็ไม่คุ้นหน้าก่อนที่ผืนน้ำแข็งจะถูกแยกออกจากกันเดียโก้ที่ลอยเวิ้งว้างอยู่กลางน้ำอยู่ดีๆก็รู้สึกกลัวน้ำขึ้นมาจนทำอะไรไม่ถูกซีดพอเห็นอย่างนั้นก็เลยจัดการงับหางของเพื่อนเพื่อให้เดียโก้รู้สึกตัวสักทีก่อนจะรีบพากันกระโดดข้ามขึ้นมายังแผ่นน้ำแข็งปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทางแมนนี่ก็กำลังสู้กับสัตว์ประหลาดปลาอีกตัวหนึ่งอยู่จนตัวของเขาเนี่ยสามารถที่จะเหวี่ยงมันออกไปได้ไกลและยังช่วยปกป้องคนอื่นได้ด้วยไอ้พวกปลาสัตว์ประหลาดทั้งสองตัวพอเห็นว่าจะกินไอ้พวกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายก็เลยพากันยอมถอนตัวไปก่อน
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เมื่อปลอดภัยแล้วพวกเขาก็เดินทางไปเรื่อยๆจนกระทั่งไอ้พอสซัมสองตัวอย่างแคสและเอ็ดดี้คิดที่จะเล่นสนุกพอพี่สาวอย่างเอลลี่เนี่ยได้เดินทางนำหน้าพวกเขาไปไกลแคสเลยขอร้องให้แมนนี่ช่วยดีดเขากับต้นไม้เพราะตัวของเขาอยากจะลองบินดูสักครั้งแมนนี่ก็เลยถามว่ามันจะดีเหรอแคสก็บอกดีดี
ถ้านายจะไม่กล้าฉันจะให้เอลลี่เป็นคนจัดการ
และด้วยความที่แมนนี่ก็อยากทำให้เอลลี่นั้นประทับใจก็เลยทำตามคำร้องขอของแคสซึ่งการเหวี่ยงตัวพอสซัมกับขอนไม้ในครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะรุนแรงไปสักหน่อยแน่ละนี่มันแรงของช้างแมมมอสนะเฟ้ยไอ้เจ้าแคสก็ลอยฟิวอย่างรวดเร็วในอากาศ
โอ้เย่ฉันบินได้เออ
พอเอลลี่มาเห็นก็นึกว่าน้องชายของเธอตายก็เลยโกรธเจ้าแมมมอสแมนนี่เป็นอย่างมากแต่สักพักไอ้เจ้าแคลสก็ฟื้นขึ้นมาและสามารถวิ่งเล่นได้อย่างปกติในคืนนั้นเนี่ยเดียโกและซิสก็เลยบอกกับแมนนี่ว่าถึงแม้แมมมอสสาวจะดูไม่ค่อยเต็มบาทแต่เธอก็เป็นตัวสุดท้ายถึงเวลาแล้วที่นายจะต้องสืบสานเผ่าพันธุ์พอพูดมาแบบนั้นก็ทำให้แมนนี่รู้สึกทุกข์ใจเป็นอย่างมากเพราะว่าจะให้พูดยังไงดีล่ะนั่นช้างตัวเมียนะเว้ยจะให้พูดว่าขอผสมพันธุ์หน่อยก็คงไม่ใช่ซิสก็เลยพูดให้กำลังใจแมนนี่
เดี๋ยวโอกาสก็มาเมื่อเวลานั้นมาถึงนายก็กอดเธอผสมพันธุ์ซะ
โอ้โหมันพูดง่ายมากไปใช้ในโลกจริงไม่โดนกระทืบก็บุญแล้วก็กลางดึกเอลี่ก็เผลอไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งจนเธอสามารถนึกความหลังได้ว่าในตอนเด็กเธอนั้นเคยมาที่นี่มาก่อนและก็ไปเจอกับครอบครัวของเอ็ดดี้และแคลสทำให้เธอนั้นเข้าใจแล้วว่าจริงเธอคือช้างแมมมอสต่างหากไม่ใช่ตัวพอสซัมว่าแล้วทำไมไอ้พวกพอสซัมหนุ่มๆถึงไม่มีใครชอบเธอเลยแถมยังบอกว่าเธอเนี่ยน่าเกลียดอีกด้วยแมนนี่เลยบอกว่าจริงๆเธอเป็นช้างแมมมอสที่สวยมากเลยนะโดยเฉพาะอืมก้นของเธอมันใหญ่โตมากๆและด้วยความที่เอลลี่ไม่รู้ว่ากำลังถูกแมมมอสหนุ่มจีบก็เลยบอกว่าเธอก็พูดไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่มีแมมมอสตัวอื่นอยู่บนโลกแล้วพอเธอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาแมนนี่ก็เลยบอกว่าทำไมเราไม่ผสมพันธุ์กันล่ะเพื่อที่เราจะได้สืบสานเผ่าพันธุ์ของเรากันต่อทำให้เอลลี่โกรธแมนนี่เป็นอย่างมากที่พูดจาทะลึ่งตึงตังแบบนั้นโดยไม่ปรึกษาเธอก่อนที่จะเริ่มงอนและเดินจากไปทางฝั่งของซิสและเดียโก้ก็กำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เดียโก้นั้นกลัวน้ำซิสก็เลยบอกว่านายเป็นเสือนะไม่จำเป็นต้องกลัวน้ำหรอกเพราะสัตว์ส่วนมากถูกออกแบบมาให้ว่ายน้ำเป็นตั้งแต่เกิดพร้อมกับทำท่าวิธีว่ายน้ำให้กับเดียโก้ได้ดูมันก็เหมือนกับการตะครุบเหยื่อนั่นแหละแต่เดียโก้ไม่สนใจ และบอกว่าคนอย่างข้าไม่มีทางที่จะกลัวน้ำหรอกก่อนที่ทั้งสองสัตว์เพื่อนซีจะร่วมเดินทางไปกับแมนนี่โดยในระหว่างทางนั้นพวกเขาก็ผ่านหมอกหนาทึบซึ่งกว่าจะรู้ตัวก็พบว่าตัวเองนั้นได้อยู่บนขอบผาที่กำลังจะทรุดลงอยู่มะลอมมะล่อทั้งแมนนี่และเอลลี่จึงต้องรีบสงบศึกที่เคยทะเลาะกันก่อนหน้านี้เพื่อช่วยเหลือทุกคนให้เอาตัวรอดออกมาได้ก่อนที่ทั้งหมดจะเหน็ดเหนื่อยจากการเอาตัวรอดและเผลอหลับไปรุ่งเช้าวันใหม่มาถึงไอ้เจ้าซิดก็วิ่งออกมาจากป่าด้วยท่าทีตื่นตระหนกและเริ่มฟ้องกับเดียโก้ว่า
เมื่อคืนฉันถูกฝูงสล็อตเตี้ยจับไปบูชายัญ เพราะพวกเขาเชื่อว่าฉันเป็นราชาแห่งไฟ
แต่ด้วยความที่เจ้าสล็อตซิดมันเป็นสล็อตที่พูดมากอยู่แล้วก็เลยไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เขาพูดนะครับแถมในตอนนั้นไอ้พวกฝูงอีแรงก็ดูเหมือนจะมาลุมล้อมพวกเขามากมายเหมือนจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าพวกเขาทั้งฝูงนั้นกำลังเดินทางช้าไปซะแล้วไม่นานพวกเขาอาจจะกลายเป็นเหยื่อของพวกอีแรงก็ได้การเดินทางรอบใหม่จึงเริ่มขึ้นเพราะว่าพวกเขาทั้งหมดไม่อยากตกเป็นอาหารของอีแรงนั่นเองจนผ่านไปไม่นานพวกเขาก็มาถึงจุดมุ่งหมายที่ถูกเรียกว่าจุดเรือก็คือขอนไม้ที่ไปค้างอยู่บนภูเขาสูงและถูกลายล้อมไปด้วยบ่อไอน้ำลาวาเดือดที่สามารถย่างโดโดให้กลายเป็นไก่สุกได้เลยแถมทางด้านหลังภูเขาที่ไอ้เจ้ากระรอกน้อยสัตว์ที่อึดที่สุดในโลกของไอเอจก็กำลังต่อสู้กับพวกปลาปิรันย่าโบราณเพราะพวกมันเนี่ยบังอาจมาแย่งชิงลูกโอ๊กสุดที่รักของเขาแต่ก็ยังไม่วายถูกอีแร้งตัวหนึ่งยึดเอาลูกโอ๊กไปได้ด้วยความที่เป็นกระรอกมุมานะและไม่ยอมแพ้เขาก็เลยจัดการปีนขึ้นไปเพื่อแย่งลูกโอ๊กกลับมาแต่ก็พบว่าในรังของมันนั้นยังมีลูกน้อยอีแร้งที่เขาต้องต่อสู้ด้วยก่อนที่แม่ของมันจะบินโฉบพาลูกน้อยของมันหนีไปส่วนเจ้าลูกน้อยก็มองกลับมาอย่างเจ้ากระรอกพร้อมกับทำท่าเชือดคอเหมือนจะบ่งบอกว่าห่วงแต่ลูกโอ๊กไม่ห่วงชีวิตของนายเลยนะไอ้เจ้าเปียกจนไม่นานนักพื้นน้ำแข็งก็แตกทะลักพร้อมกับมวลน้ำมหาศาลพุ่งกระชูดออกมาจนพวกฝูงสัตว์ได้ยินเสียงมวลน้ำกันทั้งหมดแมนนี่กับฝูงที่กำลังกลัวๆกล้าๆก็เลยตัดสินใจที่จะวิ่งฝ่าไอ้น้ำซึ่งมันเหมือนกับการฆ่าตัวตายเลยทีเดียวเอลลี่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะเธอยังไม่อยากตายเธออยากจะอ้อมไปอีกทางมากกว่าแมนนี่ที่ไม่สนใจก็บอกว่าก็แล้วแต่ละกันนะเพราะไม่ว่ายังไงฉันก็จะเสี่ยงดวงทำให้ทั้งสองคนต้องแยกจากกันอีกครั้งด้วยความที่แมนนี่เกิดอาการงอนที่สาวแมมมอสนั้นไม่เชื่อฟังเขาเขาก็เลยเดินดุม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 ฝ่าไอร้อนออกไปโดยที่ไม่สนใจชีวิตของเพื่อนๆก็ทำให้ทั้งตัวของเขาหรือแม้แต่ซิดและเดียโกพลอยตกที่นั่งลำบากไปด้วยแต่ไม่ว่ายังไงพวกเขาก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วจะให้ยอมแพ้กลับไปก็คงไม่ได้พวกเขาก็สามารถวิ่งหนีขึ้นไปบนภูเขาได้สำเร็จแต่แมนนี่เองที่ใจลึกๆก็ยังเป็นห่วงเอลลี่ก็ไม่เห็นว่าเธอเนี่ยจะข้ามฝั่งมาสักทีเขาเลยพยายามออกตามหาเอลลี่ท่ามกลางฝูงสัตว์มากมายซึ่งจริงๆแล้วสาเหตุที่เอลลี่ยังมาไม่ถึงเนี่ยคือพวกเธอกับพอสซัมทั้งสองนั้นติดอยู่ในถ้ำนะครับมีเพียงแค่แคสและเอ็ดดี้เท่านั้นที่สามารถออกมาจากรูเล็กๆได้พวกเขาจึงรีบเดินทางเพื่อมาบอกกับแมนนี่ว่า
เอลลี่น่ะ เอลลี่ติดอยู่ในถ้ำ นายต้องรีบไปช่วยนะ
พอได้ยินอย่างนั้นแมนนี่ก็เลยรีบพุ่งตรงไป ณตรงที่ถ้ำที่เอลี่นั้นติดอยู่และบอกกับเธอว่าเขาเนี่ยจะช่วยเธอออกมาเองอดทนไว้นะซึ่งตอนนั้นมวลน้ำก็มาถึงพวกเขาพอดีแมนนี่จึงได้ใช้ขอนไม้อันใหญ่เพื่อมางัดก้อนหินให้หลุดออกแต่ด้วยน้ำที่มีมากขนาดนั้นก็ทำให้แมนนี่ไม่สามารถที่จะใช้แรงของเขาดันหินออกมาได้แถมไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดน้ำดึกดำบรรพ์เจ้าเก่ายังพุ่งเข้ามาจู่โจมแมนนี่และลากเขาลงไปกินในน้ำอีกด้วยทางฝั่งของตัวพอสซัมอย่างแคสและเอ็ดดี้ก็ติดอยู่บนกิ่งไม้ไม่สามารถหนีน้ำได้ซิดจึงได้ใช้วิชาว่ายน้ำที่ตัวเองนั้นว่ายเป็นอยู่ตัวเดียวกระโดดลงไปชนกับก้อนน้ำแข็งและสลบก่อนจะลอยไปถึงเอ็ดดี้และแคสพวกเขาเลยช่วยเหลือซิดที่กำลังหมดสติไปด้วยทำให้ตอนนี้ลำบากมากกว่าเดิม
เพื่ออะไรของมันวะเนี่ย
พอเดียโก้เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกว่าตอนนี้มีตัวของเขาตัวเดียวเท่านั้นที่สามารถช่วยเหลือทุกคนได้จึงพยายามสูดหายใจเพื่อรวบรวมความกล้าและบอกกับตัวเองว่าน้ำมันก็แค่เหยื่อก่อนที่จะกระโดดลงไปและใช้สิ่งที่เขาจำได้จากที่ซิดสอนว่าวิธีการว่ายน้ำของเสือนั้นทำยังไงจนสุดท้ายแล้วเขาก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนๆขึ้นมาบนโขดหินได้สำเร็จพร้อมกับบอกกับซิดว่าขอบใจมากเลยที่นายสอนฉันแต่ซิดนั้นบอกความจริงว่าจริงๆแล้วเขาโกหกต่างหากจริงๆแล้วเสือเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นตั้งแต่ต้นหรอกนะทางฝั่งของแมนนี่เองที่กำลังถูกจู่โจมจากเจ้าปลาดึกดำบรรพ์ทั้งสองตัวเขาก็เลยเกิดความคิดฉลาดฉลาดและวางแผนที่จะใช้แรงพวกมันในการผลักก้อนหินออกแมนนี่เลยว่ายไปเกาะที่ขอนไม้และรอให้พวกมันพุ่งเข้ามาจู่โจมก่อนที่เขาจะรีบหลบฟุบไอ้เจ้าพวกปลาดึกดำบรรพ์ที่เป็นตัวยักษ์อยู่แล้วก็พุ่งเข้ามางับขอนไม้จังๆจนทำให้ก้อนหินเนี่ยหลุดออกมาและทับตัวของพวกมันจมลงน้ำไปและนั่นเองก็ทำให้เอลี่หลุดออกมาเป็นอิสระแต่ตอนนี้ดูเหมือนทุกอย่างมันกำลังจะสายเกินไปแล้วเพราะว่ามวลน้ำนั้นกำลังพุ่งขึ้นสูงจนพวกเขาไม่มีที่ให้ไปแต่ในช่วงระหว่างวิกฤตนั่นเองก็ได้มีพระเอกกระรอกสุดอึดตัวเดิมในตอนนี้เขาก็สามารถเอาตัวรอดออกมาได้โดยการใช้ลังของอีแร้งเป็นเรือก่อนจะปีนขึ้นไปบนหน้าผาน้ำแข็งและใช้ลูกโอ๊กของเขานั้นกระเทาะลงไปบนพื้นเพื่อที่จะได้เก็บรักษาลูกโอ๊กเอาไว้กินในวันหน้าแต่ด้วยความที่ทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจก็ทำให้ทั่วทั้งกำแพงน้ำแข็งเกิดการร้าวก่อนจะแตกออกจากกันและเริ่มดูดมวลน้ำมหาศาลพุ่งออกไปยังด้านนอกช่วยชีวิตพวกสัตว์ทั้งหลายแหล่ให้เป็นอิสระเมื่อน้ำทั้งหมดแห้งลงแล้วและพวกฝูงสัตว์ทั้งหมดนั้นปลอดภัยไอ้เจ้าซิดเนี่ยก็ไปเจอกับพวกฝูงสล็อตตัวเดิมที่ได้มาขอเขาให้เป็นผู้นำฝูงซิดก็มีท่าทีว่าจะไปด้วยแต่เดียโก้นั้นมาห้ามไว้และบอกว่าซิดเนี่ยจำเป็นสำหรับฝูงของพวกเราเขาเป็นเพื่อนและพวกเราไม่สามารถที่จะขาดซิดได้ทำให้ซิดได้ปลื้มใจเป็นอย่างมากทางฝั่งของแมนนี่และเอลลี่เองก็พบกับฝูงแมมมอสที่ได้เดินเข้ามาจากฟากที่มวลน้ำนั้นไหลลงไปก็ทำให้พวกเขารู้ว่าพวกเขาทั้งสองตนไม่ใช่แมมมอสตัวสุดท้ายเอลลี่เลยอยากจะใช้ชีวิตที่เหลือไปกับฝูงของเธอทางด้านแมนนี่เองก็ต้องการจะทำอย่างนั้นแต่เขาก็ห่วงเพื่อนทั้งสองตัวอย่างเดียโก้และซิดแต่พวกเขาก็รู้ดีและบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนายสามารถไปร่วมกับฝูงนายได้ยังไงคำว่าเพื่อนก็ไม่มีทางสูญสลายแมนนี่เลยจำใจบอกลาเพื่อนๆและบอกว่าเขาจะไม่มีทางลืมทั้งสองตัวก่อนที่แมนนี่จะเริ่มเดินตามฝูงไป แต่พอไปถึงเนี่ยเอลลี่ก็บอกว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันจะอยู่กับนายที่ไหนก็ได้ขอให้มีเราสองตัวทั้งหมดจึงรีบกลับมาหาซิดและเดียโกและบอกกับพวกเขาว่าพวกเราเนี่ยจะไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าฝูงของพวกเราอยู่ตรงนี้ในเรื่องราวของ Ice Age สอง ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับอืมเรียกว่าพักฟื้นจากอาการเศร้าหลายๆอย่างนะครับผมเพราะตั้งแต่เสียน้องหมาไปเรียกได้ว่าไม่มีไม่ไม่รู้จะทำอะไรต่อเลยนะครับทำอะไรไม่เป็นเลยแต่มันโชคดีหน่อยที่ผมเป็นคนที่อยู่กับอะไรได้ไม่นานนะครับเสียใจก็เป็นคนเสียใจไม่นานดีใจเหมือนกันนะดีใจก็ไม่นานเหมือนกัน <laughs> เพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากให้ดีใจไม่นานแล้วก็ดีใจบ่อยๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในสปอยคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย